สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบกับผม MIKZONE กับเกม Stranded Sails โอ้โหชอบชื่อเกมมากหรือเปล่า <laughs> เกมนี้เป็นเกมที่ เป็นการผจญภัยท่องโลกกว้างสำรวจพื้นที่ จริงๆแล้วตัวเกมนั้นเขาไม่ได้อยากให้เรามาสำรวจหรอก คือเรานั่งเรือสำเภามาจากเมืองหนึ่งเพื่อจะไปอีกสถานที่หนึ่ง แล้วทีเนี้ยเรือมันโดนพายุแล้วเรือเรามันล่มลงมา ทีนี้เราเลยมาติดเกาะแล้วก็จะมีลูกเรือต่างๆที่ยังรอดชีวิตอยู่ไม่มีใครล้มหายตายจาก ลูกเรือหรือผู้รอดชีวิตที่มากับเรือเราอ่ะมันไม่ธรรมดาเลยแต่ละคนคือมีความสามารถที่แบบหลากหลาย นักชีววิทยาอะไรก็ว่าไปนักต่อเติมเรือโอ้โหสารพัดมันก็เลย เรียกว่าอะไรมีแต่คนที่มีความสามารถนะแบบว่ามาติดเกาะก็จริงแต่ว่ามันไม่ธรรมดาเลยแต่ละคน เนี่ยเกมมันก็จะเล่นไปก่อนเรื่อยๆมันจะแทบไม่มีอะไรเป็นเกมที่ค่อยเป็นค่อยไปมันจะเล่นแบบรวบลัดหรือลัดขั้นตอนไม่ได้มันจะต้องทำอย่างหนึ่งก่อนถึงจะได้อย่างหนึ่งก็คือแบบชิลๆเป็นเกมที่ชิลมากแบบเล่นใจเย็นๆเรื่อยๆแต่ว่าระยะเวลาเกม ตัวเนี้ย มันไม่นานเท่าไหร่หรอกมันอยู่ที่ประมาณสัก40 ชั่วโมงได้ <laughs> เล่นถึงหรือเปล่าไม่รู้ก็ใครที่ชอบก็หามาเล่นได้ครับคือส่วนตัวแล้วผมชอบระบบการปลูกผักเกมนี้มาก คือรู้สึกว่าผักมันสวยไม่รู้อ่ะผมเล่นเกมปลูกผักมาเยอะแต่ว่าเกมนี้ยอมรับเลยว่าผมชอบระบบการปลูกผักมันนะ ไม่เชิงว่าระบบมันแตกต่างอะไรนะคือแบบผักมันสวยอ่ะ อันนี้ก็คือ นักต่อเติม อีกคนแรกๆเมืองเราก็จะเล็กๆอย่าเรียกว่าเมืองเลยเกาะกากๆนี่แหละคือมันก็จะค่อยเป็นค่อยไป ดูดิ นี่มันก็จะมีสถานที่ครับ อย่างเช่น ทุ่งหญ้าตรงเนี้ยเราจะไม่สามารถไปได้ช่วงแรกๆเราจะต้องเล่นเพื่อให้ได้ขวานมาก่อน มันก็จะค่อยๆปลดล็อกไปแล้วก็ต้นไม้ในเกาะปุ๊บเราไม่ได้อยู่นานหรอกสับไปเลยมันไม่ใช่ต้นไม้ใครไม่ผิดกฎหมาย <laughs> ก็ว่าไปเนี่ยอุปกรณ์ก็จะเริ่มมีมาชิ้นหนึ่งเอาไม้มาแปรรูป ให้เป็นไม้อัดเขาเรียกว่าไม้ที่ เรียกว่าอะไรนั่นแหละ <laughs> เนี่ยเพื่อมาสร้างบ้านหลังใหม่ แล้วก็จะได้ครับของใหม่ๆเรื่อยๆเราก็เล่นไปเรื่อยๆครับค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆเกมจะค่อยๆมีอะไรใหม่ๆให้เราทำเรื่อยๆมันไม่จำเจอะ เดี๋ยวมันก็จะบังคับไม่เชิงบังคับมันก็จะมี quest แบบว่าให้เราไปทำอันนั้นก่อนนะ แล้วจะได้ของมาอะไรเงี้ยเห็นไหมผมชอบตรงนี้มากเลยคือ เรียกว่าอะไรดี เนี่ยผักเนี่ย เวลารดน้ำนี่มันรู้สึกแบบแม่มีชีวิตชีวาผักก็สวยแบบใส่ใจรายละเอียดส่วนนี้มากส่วนตัวแล้วไม่ค่อยทำอะไรปลูกแต่ผัก ผักนี้คือเอามาทำอะไรก็คือเอามาทำอาหารนั่นแหละ กินแล้วก็จะตกปลาได้ถึกขึ้น แล้วก็อะไรต่างๆนานาเยอะแยะแบบวิ่งไวขึ้นแบบว่าเหนื่อยยากขึ้น เก็บผักได้เยอะขึ้นเกี่ยวมีหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วนานแล้ว <laughs> อันนี้เกมก็ผมก็เล่นนานแล้วแหละว่าว่างๆค่อยมาทำอะไรประมาณนี้แต่ว่าเก็บไว้ครับใครที่ดูแล้วสนใจก็หามาเล่นกันได้ครับ ใน Steam ก็มีขายครับหรือก็ตามนั้นเลย <laughs> นี่ครับโอ้ผมชอบมากเลยตอนเก็บผักเนี่ยเห็นไหม มันจะได้ทั้งเมล็ดและผัก แล้วเราก็ปลูกต่อไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าผักบางชนิดแบบแครอทเนี่ยมันจะต้องปลูกใหม่ แต่ว่าแบบ มะเขือเทศนี่ไม่จำเป็นครับปลูกทีเดียวยาวๆ ถ้าอันไหนไม่ชอบก็เอาพลั่วขุดมันขึ้นมาเพื่อเปลี่ยน นี่ครับอาหาร แต่ละคนก็จะมีอาหารที่ชอบนะ เนี่ยเห็นไหมไอ้หลอดวงกลมอ่ะ เดี๋ยวผมใส่ให้ครบก่อนนะ ถ้าหากว่าอันไหนที่มันชอบมันจะได้1หลอดพอดีอันไหนที่ไม่ชอบจะได้ครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้พอ วงตรงเนี้ยมันเต็มปุ๊บมันจะได้กล่องของขวัญมากล่องของขวัญนี่คือมันจะเป็นปลดล็อกอุปกรณ์ ปลดล็อกอะไรสักอย่างแหละในเกมนั่นแหละเห็นไหมเนี่ยเป็นคนนี้เป็นนางผู้หญิงคนข้างขวาที่เป็นรูป <laughs> นั่นแหละไม่รู้ชื่ออะไรผมเล่นอย่างเดียว อาหารตรงนี้นี่เรากินได้ตลอด กินได้ไม่จำกัดในวันนั้นนะเพราะว่าวันใหม่เราจะต้องมาทำใหม่เนี่ยส่วนอาหารมันก็จะมีบัฟอะไรต่างๆมีสัญลักษณ์นิดเดียวให้ดูประมาณนั้นแหละอันนี้น่าจะตกปลาแล้วถึกเพราะว่ารูปปลา อันนี้ผมได้ทำไปแล้วมันมีสูตรสำเร็จรูปอุปกรณ์มีก็กดอันนี้พายเรือแล้วถึกขึ้นเร็วขึ้นอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็คือนี่ไง รูปหมวกผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาจะให้อะไรเพราะว่าเมื่อกี้ไอ้วงล้อเมื่อกี้ที่ผมทำเสร็จแล้วมันได้ของมันจะปลดล็อกอะไรสักอย่างแหละเราหาให้เจอแล้วกันจริงๆมันก็บอกอยู่ในเมื่อกี้แหละแต่ไม่ได้อ่าน <laughs> นี่ไง เพิ่มพื้นที่ในการเพาะปลูก คุณก็จะปลูกผักได้เยอะขึ้นไม่ใช่ว่าคุณอยากปลูกผักเท่าไหร่ก็ได้นะมันต้องปลูกในแปลงที่มันเตรียมให้นะเกมเขาก็ต้องแบบมีจำกัดพื้นที่ นี่ไงอุปกรณ์ก็จะเริ่มมีเยอะขึ้นเยอะขึ้น เห็นไหมเนี่ยอุปกรณ์ในการคราฟสถานที่station สถานีบ้านอะไรก็ว่าไป นี่ก็ทำแปลงใหม่ ก็คุณอยากปลูกอะไรคุณก็ทำไว้ก็ดีครับ ปลูกไว้เยอะๆไม่มีการรดน้ำอัตโนมัติหรืออะไรครับต้องรดเองทุกเช้า ส่วนเมล็ดผักมันก็จะมีตามในเกาะแหละให้เราไปเล่นแล้วปลดล็อกเอาเมล็ดไม่ใช่ว่าจะไปหาจากที่ไหนก็ได้นะถ้าได้1เมล็ดปุ๊บแล้วเราจะได้การมาปลูกไง พอได้เมล็ดมาปลูกปุ๊บมันจะค่อยๆขยายพันธุ์ไป เมล็ดผักก็จะมี2เลเวล ส่วนนี้ก็คือการพายเรือออกไปตามเกาะ เกาะก็จะมีเท่านี้ อันนี้คือเป็นเกมที่กำลังพัฒนาอยู่ แต่ว่า ผมไม่รู้ว่ามันเพิ่มอะไรขึ้นมาบ้างหรือเปล่า แต่โดยรวมเกมก็ประมาณนี้แหละ ต่อให้เพิ่มขึ้นมาก็คงจะไม่ยกเซตขนาดนั้น แล้วก็พายเรือออกไปสำรวจเกาะรอบข้าง เพราะว่าตอนต้นเกมมันจะมีแผนที่ให้ เพราะว่านักเดินเรือก็ต้องมีแผนที่ใช่ไหมล่ะ มันก็จะมี ของตามเกาะ แล้วก็เกาะมันจะเป็นแบบเหมือนมีคนเคยอยู่มาก่อน แต่ว่า เขาได้แยกย้ายไปไหนไม่รู้ หรือมันเกิดเหตุอะไรก็ไม่รู้ ก็จะมีของให้เราฟาร์ม เราฟาร์มเต็มที่ไปเลย เนี่ย อันนี้คือเป็นแค่หน่อไม้ อันนี้ก็คือแร่หินเหล็กอะไรพวกเนี้ย แต่ว่ามันไม่ใช่เมล็ด ถ้าไม่ใช่เมล็ดเราก็ปลูกไม่ได้ เวลาเราออกมาไกลๆเราก็ต้องหาอาหารมากินเห็นไหมหลอด ถ้าหมดปุ๊บมันจะน็อก <laughs> นี่ ส่วนตรงนี้ครับ อันนี้คือสถานที่วาร์ป สถานที่วาร์ปคืออะไร มันจะสามารถวาร์ปไปหาจากจุดใดก็ได้ แต่บ้านเรานี่เห็นไหมแคมป์ฟรี ก็คือวาร์ปได้ฟรี ส่วนตรงนี้มันจะต้องเอา3ชิ้นหรือเปล่าจำไม่ได้ 3 หรือ 4 นี่แหละ3 หรือ 4 เพื่อมาประกอบกันถึงจะวาร์ปไปได้ โดยไม่ต้องพายเรือไปให้เสียเที่ยว แต่ว่าตอนวาร์ปกลับมาบ้านเราคือมันฟรีไง ก็นั่นแหละ ส่วนปลูกผักก็ รดน้ำผมชอบมากเลยตอนกลางคืน ตอนกลางคืนมันแบบมีไฟเล็กน้อย เห็นไหม มีเงา มีอะไรเข้าท่าดี เนี่ย แล้วก็ ทำบ้าน ที่เขาสั่งมาให้เราทำ ทำไมไม่ทำเองก็ไม่รู้ นี่ก็จะได้ลายแทงสมบัติ เล่นไปเรื่อย ผมจำไม่ได้แล้วมันอยู่ตรงไหนลายแทงสมบัติเนี่ย มันก็จะมีตามก่อนแล้วมันบอกลายแทงสมบัติให้เราไปหา นั่นแหละ อยู่ประมาณนั้นใช่ไหม เดี๋ยวผมจะไปจัดการให้ดู แผนที่พอไปใหม่ๆ มันก็จะมีแบบว่ากว่าจะไปถึงจุดๆนั้นน่ะ มันก็ต้องผ่านหลายอย่าง มีของให้เก็บตามทางคุณสนใจเก็บอะไรก็แนะนำเก็บไปเถอะ มันช่องเก็บของมันไม่เต็มหรอก แนะนำเก็บไปเลยเยอะๆ มาดูลายแทงแล้วใช่ไหมแถวๆนี้แหละ มันเป็น quest นั่นแหละที่ให้เรามาหา มันคือลายแทง ที่บอกโคตรจะแม่นบอกเลย แต่ว่ามันไม่ใช่ตรงนี้ แต่ว่าแถวๆนี้เนี่ยเห็นไหมกระพริบกระพริบนิดนึง ตักมันขึ้นมา มันคือชิ้นส่วนโบราณอะไรสักอย่าง ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เราต้องเล่นไปก่อน มันจะมีเนื้อเรื่องเพิ่มเข้ามาในเกมด้วย มันก็น่าสนใจ นี่ระหว่างฟาร์มนี่ไงคือเมล็ดข้าวเมื่อกี้แต่ว่าผมปลดล็อกไปแล้ว นี่ลายแทงก็มาขุดครับ ได้อีกแล้ว อะไรเอ่ย มันก็คือของที่ quest ต้องการนั่นแหละ ผักก็ปลูกไปเรื่อยๆครับก็ปลูกทุกชนิดแนะนำนะ เพราะว่าอาหารมันจะต้องใช้ผัก ชนิด ไม่เหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นลายแทงสมบัติ มันจะมีจุดให้ขุดเนี่ยเห็นไหม เอาไปอัปเกรดเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกของ อันนี้คืออะไร นี่ไง สถานที่ที่แบบว่ามันต้องมีเชือกไต่ ไปอีกฝั่งหนึ่งเหมือนทำสะพานนะแล้วทีเนี้ย เราจะไปไม่ได้ในช่วงแรก เราต้องเล่นเรื่อยๆอย่างที่บอก พอตอนนี้ปุ๊บ มันปลดล็อกให้คุณก็ทำเห็นไหม มันก็จะ เปิดพื้นที่ใหม่ให้ คือเกมมันต้องค่อยเป็นค่อยไป พอเปิดพื้นที่ใหม่ก็จะเจอสิ่งใหม่ๆ แต่อันนี้คืออะไร อันนี้คือพีระมิดเลยอะยังโหด แล้วก็จะมี แท่นอะไรสักอย่าง แล้วก็ป้ายที่เขียนไว้ <laughs> มันคือเหมือนป้ายสถิติไว้ให้ตีมอนน่ะ แบบว่าใครทำได้เท่าไหร่อะไรก็ว่าไป คือส่วนตัวแล้วไม่ได้มาทำขนาดนั้น Legendary Warrior เอเค มีแบบ 20 35 50 เวฟอะไรก็ว่าไป ใครสนใจมาทำลายสถิติที่เขาเขียนไว้อยากมีชื่อในแผ่นศิลาก็เอาที่สบายใจครับ <laughs> มีให้ทำลายสถิติ 3 แผ่นศิลาก็ ทำลายสถิติดูก็ได้ครับตั้งเท่าไหร่ 70 เวฟ โอ้โห แบบกว่าจะถึงขนาดนั้น ไม่เหนื่อยตายพอดี <laughs> คือแบบในตอนทำไม่ต้องห่วงนะ คือเราทำอาหารมาเยอะ คือเราสามารถชนะได้อยู่แล้ว ถ้าคุณชอบนะ อันนี้เราก็ปลดล็อกของไปเรื่อยๆ เพราะว่า วิธีการปลดล็อกของของเกมนี้มันคือนี่แหละ คือวิธีการปลดล็อกของ ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลย นี่คือวิธีการปลดล็อกของ ให้อาหารไปเรื่อยๆ ให้ที่เขาชอบ แต่ว่ามันต้องเป็นต่อวัน เกมนี้ไม่มีวันเดือนปีอะไรทั้งนั้นเลย คือไม่มีจำกัดวัน ไม่มีเทศกาล ไม่มีเลี้ยงสัตว์ มีแค่นี้เท่านั้น เพราะว่าเราเป็นเพียงคนที่มาติดเกาะเท่านั้น นี่ไง พอมันปลดล็อกไปเรื่อย มันก็จะได้เรือประเภทใหม่ เรือฝั่ง ไม่ใช่เดแผนที่ฝั่งขวาเนี่ย มันจะไม่สามารถเอาเรือกากๆเราไปได้ เพราะว่าคลื่นมันสูง พอเราได้เรือใหม่มา เราจะสามารถไปได้เนี่ย ที่ ใช้เรือกากๆมาไม่ได้ เพราะว่า เนี่ยคลื่นมันสูง เรือจะพายไปไม่ได้ แต่ตอนนี้เรามีเรือชนิดนี้ขึ้นมา เพราะว่าเล่นไปเรื่อยๆ มันจะปลดล็อกให้ เราก็จะสามารถไปเกาะฝั่งขวาได้ มันเป็นเกาะสุดท้ายที่ไม่สามารถไปได้ในช่วงแรก ตอนนี้เรามาได้แล้ว ดูจากสถานที่แล้วเรือใหญ่ยังล่มได้ แล้วก็มันจะมีสถานที่เป็นเสาแบบเนี้ย ให้เราทำ quest พอเปิดมาปุ๊บ มันจะมีเหมือนวิญญาณโจร อะไรวะ วิญญาณผีโจรสลัดอะไรประมาณนั้นแหละ ให้เรา มาต่อสู้ แรกๆก็เป็นเกมธรรมดา สักพักเอามีจับมีดจับดาบอะไรขึ้นมาแล้ว แล้วก็สู้ไปเรื่อยๆให้ชนะเพื่อปลดล็อกสถานที่ ส่วนเลือดเกมนี้ไม่มีครับไม่มีหลอดเลือดหรืออะไรทั้งนั้นคือหลอดเดียว จบครบทุกงาน <laughs> เป็นหลอดพลังงานหลอดเลือดในหลอดเดียวก็เล่นง่ายดี เรียบร้อยครับ เขาก็จะให้เราปลดล็อกให้ครบเนี่ยเพราะว่าถ้าเราไม่สู้ให้ครบมันจะเข้าถ้ำตรงนี้ไม่ได้ เพื่อเข้าไปในสถานที่เพื่อไปเจออะไรสักอย่างนั่นแหละ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆ ถ้าเรา เล่นไปยังไม่ไกลเราจะไม่สามารถ ปีนบันไดขึ้นไปข้างบนเมืองตรงนี้ได้อันนี้คือเป็นเมืองเลยเมืองอย่างดีเลยมีท่าเรืออย่างดีจำๆเลย แล้วก็ ต้องปลดล็อกก่อน ตีไปเลยไม่ต้องห่วงถ้าอาหารเยอะนะคือมันก็ไม่ได้ฟันแรงขนาดนั้นหรอกไอ้พวกเนี้ย เล่นให้ดูสักหน่อยแล้วกัน ยา buff จริงๆมี buff ตีแรงมี buff ถึกอะไรเงี้ย แต่ว่าอาหารมันมีจำกัดจำนวนในการหยิบมาไงมันก็เลยตามนั้นแหละ ส่วนเรือครับตอนแรกไม่รู้อะไรเลยคือมันสามารถทำอย่างนี้ได้ครับ กดเมาส์รัวๆ <laughs> แล้วมันจะแบบเร็วจัดอะ แล้วก็อย่าลืมฟาร์มของพวกเหล่านี้ไปด้วยมันจะได้อะไรก็ตามแต่เก็บไปเถอะอะไรเงี้ย ส่วนในถ้ำก็ นั่นแหละรู้ๆกันอยู่เมื่อเห็นเสาอย่างนี้ เราก็สู้กับโจรสลัดพวกนี้ให้มัน จบๆไปเพื่อได้ปลดล็อกอะไรสักอย่างแน่นอน อันนี้คือวัตถุดิบการทำอาหารหรือไอเทมชิ้นใหม่ที่ยังไม่เคยมีมันจะโผล่ขึ้นมาแบบเมื่อกี้ แล้วก็อะไรเนี่ย quest item อีกแล้ว ก็ตามนั้นครับมันเอามาทำอะไร เอามาวางไงครับ พอเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะปลดล็อกให้อันนี้เชือกไต่ แล้วก็พายเรือ ตลอดแหละเกมนี้มันมีแต่พายเรือเพื่อจะไปสำรวจหรือไม่ก็ สะสมเหรียญวาร์ปให้มันสะดวกสบาย อันนี้ก็คือ มาผลิตของเห็นไหมแรกๆมันจะมีของแค่ชิ้นเดียว2ชิ้นตอนนี้เริ่มทำบันไดได้แล้ว ได้บันไดมาแล้วจ้า สบายแล้วทีนี้ก็คือ เกาะช่วงแรกๆอ่ะมันก็จะมีพวกใช้บันไดใช้เชือกใช้อะไรพวกนี้นะแต่ว่าเราไปไม่ได้เราค่อยมาสำรวจซ้ำก็ได้เพราะว่าเราจำจุดได้แล้วอันนี้คือวาร์ปมาโชว์เลย อันนี้คือบันไดเห็นไหม มีจุดบันได ชัดเจน เนี่ยเรียบร้อยแล้วก็ปีนขึ้นไปซะ เพื่อปลดล็อกสถานที่ใหม่ทุกครั้งที่ปลดล็อกสถานที่ใหม่มันจะมี วัตถุดิบหรือไอเทมประเภทใหม่โผล่ขึ้นมา อันนี้แบบต้นไม้อ่ะมันจะเป็นไม้ประเภทใหม่ที่เอาไว้ผลิตของชนิดใหม่ เห็นไหมเป็นไอเทมแบบใหม่ นั่นแหละเกมมันถูกวางไว้แล้วว่าคุณต้องทำนั่นก่อนนะค่อยมาไอ้นี่ก่อนอย่าลัดขั้นตอนเข้าใจ นี่ครับแหมอันนี้ผมมาสำรวจซ้ำครับ จริงๆบางที่ไม่ต้องใส่บันไดก็ได้ อันนี้เป็นทางที่แบบว่ามันต้องเดินวนไง ส่วนนี้คือการตกปลา การตกปลานี่บอกเลย โอ้โห ผม ปวดตับมาก คือแบบมันตกยากมากคุณดู ผมไม่รู้สไตล์การกดเหมือนกันนะว่ากดอย่างไรผมรู้แต่ว่าแม่งกดอะไรวะ spacebar รัวๆคลิกซ้ายรัวๆแบบโอ้โหแบบกล้ามขึ้นนะ การตกปลาก็สังเกตอยู่อย่างเดียวชัดๆเลยคือไอ้หลอด stamina หลอดฟ้าๆเราอะอย่าให้หมดแล้วกันไม่งั้นน็อกครับ ปลานี่คือแบบกดเข้าไปแบบโอ้โหแบบบอกเลยแบบกล้ามขึ้นจัดๆอะเรามาลองดูกัน แล้วมันก็จะออกไปอีกครั้งเอาใกล้แล้วมันหลับมันหลับมันน็อก stun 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 เอาอีกสักหน่อยเอาอีกสักหน่อย <laughs> มันหลับแล้วมันจะได้ไหมวันนี้ครับมันจะได้ไหมอุตส่าห์กินยา buff ปลามาเนี่ยเอาสักหน่อยเอาสักหน่อยโอ้ยจะบ้าตาย มันจะถึงแล้วมันจะได้แล้วกล้ามผมนี่ขึ้นแล้วโอ้กล้ามนี่เป็นมัดๆเพราะว่ากด spacebar ตกปลาเกมนี้โอ้ มันยังไม่ได้อยู่เหรอพ่อหนุ่ม ให้ขึ้นมาเถอะขึ้นมาเถอะมันจะได้แล้วโอ้ยชีวิตมันน่าเศร้าชีวิตมันเศร้า ดึงขึ้นมา <laughs> ปู ได้ปูโอ้โหปูนี่ทำกล้ามขึ้นเลยนะครับบอกเลยครับแม่ แล้วก็ไปสำรวจสถานที่ที่แบบมันมีจุดให้เอาบันไดมาวางอ่ะคือ คุณต้องไปสำรวจซ้ำอ่ะก่อนมันก็มีอยู่เท่าที่เห็นตามแผนที่นั่นแหละไม่มีอะไรเยอะ ตรงนี้นี่เป็นเมืองเลยบอกเลยเป็นเมืองอย่างดีอ่ะ แต่คนไปไหนครับคนไม่อยู่สักคน มันเกิดอะไรขึ้น บ้านยังดีอยู่อ่ะ แต่ว่ายังมีร่องรอย สิ่งของต่างๆแบบว่า มันเป็นเมืองใหญ่อะ แต่เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับ อันนี้ของ อะไรไม่รู้เก็บมาก่อน <laughs> นี่ไงเจออีกแล้วเสา ก็รู้ๆกันอยู่ครับเมื่อเจอเสา มาสู้มันจบๆไป แหมมีวงให้ด้วยนะว่าอย่าออกจากตรงนี้ไม่ออกหรอก <laughs> เรียบร้อยครับ เนี่ยมันก็จะมีสถานที่ปากถ้ำเหมือนเดิมอีกแล้วแต่ว่า เข้าไม่ได้ครับเนื่องจากเราต้องสู้ให้ครบแต่พอสู้ครบเสร็จมันก็จะเป็นเหมือนโบราณสถานข้างล่างที่แบบว่าทำมาอย่างดีอะ ตรงนี้ มอนจะแบบว่าเหมือนเดิมแหละไม่มีความโหดอะไรหรอก เรียบร้อยครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันคืออะไรมันคือสถานที่จะเอาไปวางบนพีระมิดอีกครั้งหนึ่ง ตามนั้นแหละครับ key item นี่ครับตอนนี้ได้เชือกไต่ ของนี่แบบเยอะจัดได้แร่ชนิดใหม่ ไม่ใช่แร่ไม้ที่เราไปสับมาเมื่อกี้ นั่นแหละแม่พูดซะแร่เลย แล้วเราก็ผลิตไว้เยอะๆครับ คือแบบ ว่างๆก็ไปฟาร์ม เดี๋ยวต้นไม้สัก 2-3 วันของเกมเนี่ยมันก็จะเกิดใหม่คุณไปฟาร์มตรงเดิมซ้ำๆก็ไม่มีปัญหาครับ แล้วก็นี่ครับ ไอ้ที่บอกว่าเชือกไต่มันก็จะมีเสา แล้วก็ลงได้ครับ เป็นแค่ทางลัดครับ จริงๆคือมันเป็นสถานที่ที่เราข้างล่างนี่เราเคยมาแล้ว แต่ว่าบางที่ก็ไม่สามารถมาได้จะต้องเอาอันเนี้ย ไปวางก่อน นั่นแหละ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ของให้ฟาร์มแบบโอ้โห พวกกล่องพวกถุงเนี่ย มันสามารถฟาร์มได้ตลอดคือ 2-3 วันเกิดเหมือนต้นไม้อ่ะ คือแบบโอ้กะแบบ ให้ของฟาร์มแบบซ้ำๆเลยใครขยันแบบเล่นนานๆนี่แบบบอกเลยของฟูมีทุกอย่าง แล้วก็ปลดล็อกของไปเรื่อยๆครับ ไม่ครับป้าให้อะไรครับ อะไรอะ ให้หมวกครับ หมวกฟางโอเคนี่มันลูฟี่หมวกฟางนี่หว่าใช่หรือเปล่าครับ แต่ก็เหมือนนะใช่ไหม <chuckles> แล้วก็ปลูกผักสะสมไปเรื่อยๆจะได้เวลาทำอาหารจะได้ไม่ขาดตอนแบบเอ้ยมันต้องปลูกรอก่อน ผักไม่ใช่ว่าปลูกได้แบบปลูกปุ๊บได้ปั๊บนะมันต้องรอเวลาด้วย รู้สึกว่า1วันมันได้เลยอ่ะ แต่สุดท้ายครับคือ เราติดก่อนนะครับ นี่ไม่ใช่บ้านเรา มันต้องมีการแยกย้ายจากจุดนี้ไปโอ้ทำเป็นเสมือนบ้านเลย <chuckles> สุดท้ายแล้วเราต้องกลับบ้านเราครับไม่รู้ติดมานานเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าชีวิตสโลไลฟ์เหลือเกินตรงนี้ ทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวผมไป กางใบเรือกันครับแหมทุกคนแบบช่วยผมดีมากครับยืนอยู่ข้างล่างถุย <laughs> เอาที่สบายใจครับไม่เป็นไรผมคนเดียวก็ทำได้ ยืนดูครับยืนดูตรงนั้นแหละให้กำลังใจก็ยังดี <chuckles> ทุกคนนี่คงจะพร้อมหน้าพร้อมตา นึกถึงบ้านแล้วโอ้ฉันจะได้กลับบ้านสักทีโอ้หลังจากที่ติดเกาะไปนาน ขึ้นเรือครับ The End ที่แปลว่าจบครับแม่เล่นจนจบครับ ใครที่สนใจก็หามาเล่นกันได้ครับ Stranded Sails โอ้โหไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่าแต่ว่าเกมค่อนข้างโอเค เล่นเรื่อยๆชิวๆแต่เป็นเกมที่เล่นคนเดียวไม่ต้องมีเพื่อนฉันก็เล่นได้ว่าไป <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไร สวัสดีครับ